สวัสดีค่ะ แม่น้องจูนค่ะ มาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะเข้าทงเข้าท่าเลาะป่าเลาะดงอีกแล้ว สงสัยสิได้มางมหอยจ้ะบัดนี้
บ่หลายหน่วย
<laughs>
โอ้ยขึ้นกับห้าง
ล้างหอยอันนี้เพิ่นล้างหอยเพิ่นจะกลับแล้วเออเพิ่นจะกลับแล้วเพิ่นได้เยอะแล้ว เต็มกระตา เอาไปเอ็ดแนวใดบัดนี้สุเจ้า
เอาไปลวกก้อยกินเลยแหละ
ลวกแล้วก็จิ้มก้อยแล้วบัดนี้
ก้อย
อ๋อ
ตีบก้อย
อืม เออหนาวคักยังว่าตอนลงน้ำตอนอยู่โคกว่าฮ้อนฮ้อน
หนาวหนาวเอาวิ่งขึ้นมา โอ้ยหนาว
แม่เลย
เฮ้ยเฮ้ย ลงน้ำผัดอุ่น
อืม
ได้อยู่บ่
ค่อยบ่ได้ค่อยได้หอยกาบกี้ยังวะบัดนี้ค่อยเห็นเพิ่นงมหอยทรายค่อยอยากงมหอยทรายอยู่หอยกาบกี้หอยเล็บม้านะเอาพอไปพัดกันดอก อืมบัดนี้ผัดอันแนวใส่ก็เป็นเป้มันอุ้มน้ำได้บัดนี้เป้มันก็ยากแหละ อืม อันนี้คือหอยหินจ้ะหอยหิน อิบ หอยหินความต่าง คุณน่าจะ เปลือกหนาๆก้นมันผัดอันนั้นเนาะ เปลือกมันสิหนากว่า โตมันสิน้อยกว่า เออ มันก็คล้ายๆหอยกระจุบนะ แต่ว่าเปลือกหนาโตน้อยกระตาบางใหญ่มันอีกคู่หนึ่งก็เต็มกระตา เออได้หลายครับ
พ่อบ่มาหอยซ้ำไข่ มันมีไข่มันบ่แซ่บทำหอยหิน
น้อยน่าจะเด็กน้อยมาหว่านแห เป้าหมายแม่น้องจูนคืองมหอยเสียบนะจ๊ะแม่น้องจูนอยากได้หอยเสียบจ้ะ หอยเสียบเพิ่นสิอยู่ในน้ำตื้นๆจ้ะเพิ่นสิฝังอยู่ในทรายเนาะจ้ะอยู่ในน้ำตื้นๆบ่อยู่เลิกจ้ะ เวลางมก็จะเอามือลูบๆลูบๆลูบไปแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็จิกลงไปในทรายเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาขึ้นมาจ้ะ น้ำออกบ่อจะน้ำออกบ่ออันนี้ห้องน้ำออกบ่อ นี่จ้ะน้ำน้ำมันสิพุดขึ้นมาจากใต้ดินพูจ้ะ เด้อจ้ะหอยที่งมมือนี้หอยเสียบที่มีเสียบสองแบบจ้ะเสียบแบบลายๆกับเสียบแบบเรียบๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะ อันนี้ห้อง ไอเสียบแบบลายๆจ้ะนี่ แซบคือกันคล้ายๆหอย หอยอย่างวะเธอคล้ายๆหอยลายเนาะ นี่จ้ะ และสิมีเสียบแบบเรียบๆอีกจ้ะ บ่แม่นหอยกี้ได้จ้ะบ่แม่นหอยกาบกี้ได้หอยกาบกี้ก็อีกแบบนึง นี่จ้ะอันนี้คือเสียบแบบเรียบๆถ้าหอยกาบกี้น้อยสิโตแบนๆจ้ะอันนี้ก็คือหอยเสียบ อันนี้เสียบแบบเรียบๆเนาะจ้ะโตสิอ้วนๆกลมๆเพิ่นสิเสียบอยู่ในดินเนาะจ้ะเสียบแทงลงในดินเวลาเฮาลูบไปโดนเนี่ยก็งัดขึ้นมามันก็เสียบมันก็ขึ้นมาเนาะจ้ะดึงเอานี่แน่ เสียบลายๆนี่จ้ะเสียบแต่ว่าโตสิลายๆสิ สิโตสั้นแน่จ้ะสั้นกว่ากันน้อยนึงอันนี้คือเสียบ คือการจะรสชาติหอยเสียบสองแบบนี่สิคล้ายๆกับ คล้ายๆกับหอยลายนะจ๊ะหอยลายทะเลเนาะจ้ะเนาะ อืม อันนี้ก็คือหอยกาบกี้จ้ะสิแปะๆจ้ะนี่ ไปกาบกี้น้อยจ้ะแปะๆแบบสิ กาบกี้ใหญ่ก็หลายจ้ะแต่บ่ได้เอา อันนี้ก็คือหอยทรายด้วยจ้ะแบบนี้ เว้ามานี่มันจักหอยแล้ววะ อันนี้คือหอยทรายจ้ะ นี่แม่น้องจูนให้เบิ่งอันนี้หอยทราย หอยทรายก็สิโตเขียวๆเด้จ้ะแบบนี้ เขียวๆนี่แม่น้องจูนสิให้เบิ่ง หอยทรายจ้ะ หอยทรายก็เป็นหอยตระกูลหอยกระจุบนั่นแหละจ้ะแต่โตเขียวๆโตเขียวๆเนาะจ้ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะโตเขียวๆแล้วก็สิเปลือกแบบ นี่จ้ะอธิบายบ่ถูกนี่เด้อจ้ะนี่นี่คือหอยทราย นี่เนาะจ้ะหอยทรายบัดนี้ให้เบิ่งหอยหินอีกเด้อจ้ะ หอยหินก็คือกันก็หอยกระจุบคือหอยทรายนั่นแหละจ้ะ อันนี้ว่าเป็นหอยหินเด้อจ้ะบัดนี้ ความต่างก็คือเปลือกตูดเพิ่นสิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สั้นๆหักๆเปลือกก็สีดำๆ เปลือกสีดำๆแข็ง นี่จ้ะอันนี้ห้องหอยหินห้องหอยหินจ้ะนี่ โตดำๆเออเป็นแบบสีนะจ๊ะ สีห้องหอยหินเนาะจ้ะสีโตดำๆอีกแบบหนึ่งสีเปลือกหนาก็หอยเปลือกหนาก็หอย ทรายจะเป็นว้าวยาก เธอให้ได้ตัวใหญ่นะเธอเนาะหอยอันนี้ ฉันให้ได้แต่ตัวน้อยๆถ้าหอยทรายอ่ะ เปลือกสีเขียวๆจ้ะเปลือกสีเขียวๆเนาะ แต่มันก็เป็นตระกูลหอยกระจุบนะจ้ะก้นกับอีซีอีกแบบนึงถ้า ถ้าหอยอัน หินมันสินี่จ้ะความต่างนี่จ้ะ นี่จ้ะความต่าง หอยหินกับหอยทราย นั่นแหละจ้ะอยู่นี่เพิ่นห้องแบบนี้แล้วก็มีอีกอันนึงหอยอันนึงบ่พอเออ เดี๋ยวหอยเล็บม้าแบบนี้จ้ะ แม่น้องจูนให้เบิ่งอันนี้หอยเล็บม้าจ้ะหอยเล็บม้า อันนี้ห้องหอยเล็บม้าเนาะจ้ะเนาะ บ้านแม่น้องจูนห้องหอยเล็บม้าแม่น้องจูนนี่แหละมันคือเล็บม้าอีหลีอยู่ได้จ้ะนี่ เนาะ จ้ะอันนี้คือหอยเล็บม้า มันก็คล้ายๆหอยกระปุกนะจ๊ะหน่วยมันจะคล้ายๆหอยกระปุกทะเลเนาะ เออแต่รสชาติคือหอยเสียบทะเลจ้ะ หน่วยคือหอยกระปุกทะเลแต่โตน้อยแต่ว่ารสชาติคือหอยเสียบทะเลนี่จ้ะ แล้วก็อันใดอีกมีอีกอันนึงอันที่บ่ค่อยพออีกอันนึงเนี่ย ที่เป็นคล้ายๆหอยเสียบแต่โตสั้นๆกลมๆจ้ะ อีกแบบนึงอยู่จ้ะนี่มีหลายหอยในน้ำน้ำสงครามนี่จ้ะเธอลองเอาหอยกับกี้มาโซโล่ดู เมีย
เนื้อในตีนเธอนั่นดิ
อืม เดี๋ยวดู ส่วนอันนี้ก็คือคือหอยกาบกี้จ้ะนี่อันนี้คือหอยกาบกี้เนาะจ้ะเนาะ จะบ่ค่อยเอาจ้ะหอยกาบกี้ แล้วก็เพราะว่ามื้อนี้ว่าบ่เอาหอยกาบกี้เนาะจ้ะหอยกาบกี้ด้วยจ้ะอันนี้หอยกาบกี้หอยกาบกี้ก็หลาย นี่จ้ะมีห้าหกหอยเนาะอยู่นี่เนาะแถวนี้นี่จ้ะงมกันง่ายๆนึงไม่ต้องจูลูบ ลูบไปนี่นะจ้ะเพิ่นเพิ่นงมอยู่นี่
อืมงามอ่ะนี่ฉันมักหอยจังสิเธอนี่
นี่นะจ้ะ อืม เริ่มมักหอยกี้แล้วจ้ะ
หอยแบบนี้
ลูบไปนะจ้ะ มันก็สิโอ้ยบอนนี่หอยเสียบหลายว่ะ
อืม
อืม ลูบไปลูบไปมันก็สิตั้งอยู่ นี่จ้ะ อันนี้หอยทรายหอยเสียบ ใช่เธอ นี่จ้ะ งมขึ้นมา ปลางมมางมไปหอยบาดมือจะเลือดไหลจ้อยแม่น้องจูนบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ ถุงมือก็มีอยู่จ้ะหากบ่ใส่แบบที่นี้ก็เลยเลือด ไหลจ้อยถึกหอยบาด ไหลเกินไปก็ได้
อ่ะ อ่ะล้างก่อน
นี่จ้ะ
คือเนี่ยโอ้ยไปบนละเนาะหอยกูจุดใต้
นี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็งมท้อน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 มาใส่มือแล้วก็จังเอามาใส่กระตาเนาะจ้ะ นี่จ้ะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะไทยใส่ใส่ละ ไทยไล่มองก็อยู่พูนอยู่พูนอยู่พูน เนาะจ้ะ ไทยงมหอยก็มีจ้ะอยู่ทางพุละ นี่เนาะจ้ะก็จะเป็นประมาณนี้ งมไปก็พอได้เรื่อยๆอยู่จ้ะได้ทีอยู่เนาะจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะบางบ่อนมันมีหลายมันก็หลายจ้ะเนาะจ้ะบางบ่อนก็เอาขึ้นง่ายๆบางบ่อนก็ห่างบางบ่อนก็ทีแล้วแต่บ่อนนะจ้ะ อันนี้ก็สิมีไทยงมหอยอยู่ทางพูนนะจ้ะน้ำ นี่จะจะเป็นประมาณนี้ แม่น้ำสงครามบ้านแม่น้องจูน นี่จ้ะนี่จ้ะ
อือ งมก็เด้อบัดนี้ อันไหน
<laughs> ไทยอันนี้ไปไปแนวเหรอใส่ไล่มองเหรอ
ได้อยู่บ่
มาแต่ทงมอง
เออจะมาแต่ทางแล้วไปตายอยากไปนำเถอะ ประมาณว่าอยากข้ามฟากหั่นนะ
สิข้ามไปเอเตอร์เกาะ
มือใหม่
มือไหม <laughs> นี่จ้าไทยใส่มองก็
ให้ลาเอาไปข้ามถิ่มไว้แล้วก็บัดลบมาก็ให้ลาแว่เอาตัว
ไทยใส่มองก็มีหลายอยู่จ้าอันนี้คือไทยหาปลาอันนี้คือไทยหาปลา พุ่นจ้าเพิ่นตีน้ำตุ่ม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 อยู่พุ่นจ้า ไล่ปลาเนาะจ้า นี่จ้าบรรยากาศดีดี สีแรงแล้วอยู่ไกลๆพูนก็มีนะจะมีกระดุ้งมีแพกระดุ้งแล้วก็มีคนหาปลาอยู่จ้ะ นี่จ้ะเนาะบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮา
ชอบชอบ ทีนี้
นี่จ้ะ เพิ่นก็งมเอางมเอาเด้วันนี้ก็ได้ สิได้เวลากลับแล้วจ้ะพยังอะไรอาวรอยู่ เดี๋ยวสิเอาหอยไปรวมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิได้กลับแล้วจ้ะบัดนี้ นี่เนาะจ้ะคือหอยที่แม่น้องจูนงมได้มื้อนี้เออเออเหยียบน้ำ นี่จ้ะ นี่จ้ะบักใหญ่บักหลายอยู่จ้ะ นี่เนาะ มาจ้ะ บ่ายแล้วจ้ะพากันมา นี่จ้ะ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งโตหอยเนาะจ้ะจ้ะ ส่วนมากแม่น้องจูนเน้นหอยเสียบเนาะจ้ะ หอยเสียบเนาะ นี่จ้ะ แม่น้องจูนสิเน้นหอยเสียบ งมตื้นๆจ้ะงมงมในตะฝั่งเนาะในเลาะเลาะตีนตะฝั่งไปมันสิเป็นสาย หอยมันก็สิเสียบอยู่ในสายแบบที่พองมไปเฮาสิโดนนี่น้อยๆเฮาก็จับแล้วก็ดึงขึ้นมานี่จ้ะ นี่จ้ะ งามๆจ้ะแล้วโตมันสิอ้วน รสชาติมันสิคล้ายๆหอยลายเนาะจ้ะแล้วเนื้อมันสิหลายโตมันสิอ้วน ตกเนื้อกับบ่ฮดน้ำจ้ะ แซ่บจ้ะ แล้วก็จะมีหอยทรายเนาะของแม่น้องจูนแล้วก็หอยกระปุกเอหอยเอสิเอเล็บมาแม่น้องจูนก็เอาบ่หลายกับหอยทรายมันก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะคนส่วนมากที่เพิ่นมางมเพิ่นก็มางมหอยทรายจ้ะเพิ่นสิมางมหอยตัวนี้จ้ะ นี่จ้ะหอยแนวอื่นเพิ่นก็เอาปะปลายเนาะแต่แม่น้องจูนหมายเป้าหมายแม่น้องจูนคืออยากได้หอยนี้แม่น้องจูนก็ได้หลายอีหลีนี่จ้ะ นี่จ้ะมีแต่หอยเสียบฮะ ยูพียูพี เอาหอยมาเทละ นี่เนาะจ้ะเนาะได้หลายเติบจ้ะก็พอดีได้ปันพี่น้องนำ นี่จ้ะ นี่จ้ะ คือหอยที่เราเก็บมาเนาะจ้ะ มาล้างดีๆ แล้วก็มาขังขังข้ามคืน แล้วเพิ่นก็จะคายดินออกมาอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มาขังไว้นะจ้ะ เพิ่นก็จะคายดินออกมาต้องขังก่อนได้จ้ะ เอามาแล้วกินกินเลยบ่ได้จ้ะ อ่า มันสิมีทรายนะจ๊ะ ต้องให้เพิ่นคายดินคายทรายออกก่อนจ้ะ แม่น้องจูนก็จะเอามาพัดนะจ๊ะ เอามาพัดแล้วก็ที่เหลือก็จะขังไว้ แต่ว่าขังโดนบ่ได้จ้ะบอก ถ้าสามมื้อไปแล้วมันสิเริ่มตายนะจ๊ะหอย เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำคนละแบบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คืออีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นอีกชนิดหนึ่งโตเพิ่นสิเออคล้ายๆ มันจะต่างอยู่ได้จ้ะ มันจะ เป็นหน่วยสั้นๆนะจ้ะ กลมๆสั้นๆ คล้ายๆหอยเสียบ คล้ายๆหอยเล็บม้าจ้ะ นี่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันสิเป็นป้อมๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อีก แต่อันนี้หาบ่ค่อยหลายจ้ะ มันสิปนๆมานะจ้ะ แม่น้องจูนสิบอกว่าหอยทรายหรือหอยหินนี่สิไปแกงคือหอยกระจุบบ่ได้เลยจ้ะ เพราะว่าแกงคือหอยกระจุบมันสิฮอตเบิดจ้ะ เนาะ มันต้องใช้ลวกเอาจะลวกน้ำร้อนผ่านน้ำร้อนลวกพอพอฝานี่จะพอให้ฝาเพิ่นรุดแล้วก็จิ้มออก จิ้มออกง่ายๆเลยจ้ะแล้วเนื้อก็สีขาวๆงามจ้ะ เอ่อสิไปแกงคือหอยกระจุบบ่ได้ทั้งหอยทรายและหอยหินนี่ ต้องใช้ลวกลวกแกงโดนบ่ได้ฮดเบิดจ้ะ มันสิฮดมันสิโตน้อยเบิดเนาะแต่ว่า หอยกระจุบเฮาแกงมันก็ยังยังคงสภาพอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่หอยอันนี้บ่ได้จ้ะ ปกติมันสิใหญ่กว่านี้ละจ้ะบัดทีนี้คนก็ไปงมหลายเนาะจ้ะ ไปตลอดแล้วก็ไปบางทีมาหลายหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะมางม นี่จ้ะอันนี้เพิ่นกินดิบเด้อจ้ะนี่เออส่วนมากเขาสิกินดิบจ้ะแต่แม่น้องจูนบ่เคยกินดอกเพิ่นก็ว่าแซ่บเนาะ ก้อยดิบนะจ้ะ แม่น้องจูนก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปแม่น้องจูนแล้วก็กดถูกใจให้แม่น้องจูนนะคะ แม่น้องจูนก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ